ญาณท่านัง ทั้งแม่เจ้าธรณีผู้เพิ่นเป็นสักขีได้รักษาวิญญาณไว้จังได้ว่านามาตุตุกะตัสสะความนอบน้อมจอมพระธรรมผู้ลือลูกนบนอบธรรมเพื่อนกล่าวแล้วแนวเอินว่าพระธรรม อีกพระจังเลิศล้ำแนวโนอาริยะ ก่อย่อมือข้าละวะต่อพระไตรดวงแก้วมือนี้มงคลแล้วมหาไสโพธแม่ละมวนหมายมามุ่งเลยมาเขาว่าห่วมงานขอให้เจ้าภาพท่านผู้สร้างก่อกองบุญสาราทุนสินทรัพย์ออกมากมายหลายลุนสร้างกุศลเอาไว้นำผู้ตายขั้นสากร พอบุญหลวงบัวแก้วเอ้ยมารับกองฝากตอนตาเลี้ยวจงคอยไป มือนี้เป็นงานตั้งกองบุญคุณพอคนมาอ่ออังแน่นเต็มคุ้มควงสนามพากันเลี้ยงข้าวน้ำโภชนาอาหารมีทั้งวันทั้งข้าวข้าวไปเหนือใจ คนกระไรมาเขาเอาบุญดาดดืนบุญบ้านอื่นก็บอกคือบ้านนี้มีนาวาสาเซ็งฟังเสียงดังเป่งเป่งทั้งหน่วยบริการมือนี้เป็นบุญงานทอดทานตอนเต่าให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปมรณะญาติพี่น้องทั่วหน้าเตรียมพร้อมทุกประการแขกต่างไก่ไทยต่างบ้านนี่มาห่วมโมทนาพอสถากสาธุแม่สถากสาธุสู่คนย่อนอมหอมไปถึงเมืองฟ้าโลกาพื้นต่ำจ้างหมอลำอีกต่ำหมอลำตองสืบสลอง ฟังเสียงมงมูของดังสนั่นขึ้นเมื่อบน มาดูตนตั้งแต่ดวงวิญญาณผู้เพิ่นตายโนไปแล้วจากที่ไปใส่เหลวทางใดบ่ฮู้หอมพอรวมเออ หอมกินถูกกินเทียน กับทั้งจันและคู่ขั้นหน่วยเจ้ามาเด้อพอเด้อเด้อพอเด้อ เจ้าภาพศรัทธาให้จุดธูปจุดเทียน บอกเรากล่าวเตือนแต่งพระเขาผ้าป่า หมอลำท่องเป็นที่เรียกดวงวิญญาณมาให้ จังได้ว่ามาเยอะ มาเยอะดวงวิญญาณเอ้ยเหม็นจะไปอยู่กำหนแห่งทางใดก็ดีทนให้จะมาไว้ไว้อยู่นั่นวันนี้ตายเป็นผีไปแล้วบ่มีแนวสิคิดต่อมาสะเด้อคุณพอมารับเอาหอเขาตาแล้วจงค่อยไปซีนตอนหนา ป่าตอนใหญ่ลูกหลานเตรียมไว้ให้ให้มารับเอาสามีทั้งปูทั้งป่าหมากผู้นอพันเขียวหนทางเที่ยวมันกวงดวงวิญญาณได้ลงผ่านสังฆทานย่อยกให้วันนี้สิแต่งนำ ละว่ามาเยอะดวงวิญญาณพ่อบุญรวมบัวแก้วเออ แม่นจะไปอยู่จนในป่าดงดิบ หนทางไปไกลลิบให้ด่วนมาอย่ารอซาขั้นได้ยินเสียงขาทองแปลลำจำมาเน อยู่น้ำโคกอยู่น้ำแก่อยู่ใต้ถุนตารางเราเร็วเฝ้าอยู่นั่นหรือเจ้าอยู่ฝากบ้านขอแก่โนเจสวนหรือเจ้าไปติดวันพอจายมพี่บ้านเจ้ามีนายคุ้มมาเฝ้าหรือเขาบ่ทัน ปล่อยยมพี่บ้านใหญ่หน่อยบ่ทันใดจะปล่อยมาคิดต่อน้ำห้วยนาที่เกินขาดแรงไง ให้จะมาไว้ไว้อยู่นานหลายนา พอสะท่าเพิ่นก็หามาให้ แม่สะท่าเพิ่นก็หามาให้จัดการนำทรงยินเสียงเอิ้นให้เจ้าแลนขวมทงขั้นตกหลุมเจ้าอย่าล่มโคมหัวเจ้าอย่าเซ กองบุญเนียนเอ เลสาดเสือมนหมุนโอ้ยบริบูรณ์ไปเบิดกันโซอันวันนี้หมอลำดีคือข่อยชาวทองแปนได้มา เอ้ย ดวงวิญญาณเอ้ยแม่นไปตกขันอยู่กำโอ้ยทางแท้ แม่นลาทินใด พอบัวรวมพอบุญรวมบัวแก้วเอ้ย โอ้ยนั่งขอเชิญวิญญาณเจ้าผู้ลวงลับดับสูญเชิญมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้เชิญวิญญาณของเจ้ามาฟังลำน้ำมูมือนี้เป็นหมอลำคู่มาฉลองสืบให้คืนนี้มวนอีหลีตายเป็นผีไปบ่มีวันกลับหลับบ่มีวันคืนคืนมาบ่มีแล้วลูกหลานเอ๋ยสั่งมาเสียได้แก้วเคยกำเคยกอดเคยได้ออดออดเบาน้ำเจ้าอยู่ยังคืนพอบุญรวมเอ๋ย โอ้ยนางขอเชิญวิญญาณเจ้าผู้ลวงลับดับสูญเชิญมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้วิญญาณดีวิญญาณให้ไปทั้งใดก็แล้วแต่ส่วนกุศลนี่เผยแผ่เฮ็ดน้ำเจ้ามือนี่มีแท้ว่าสู่แนว พอบุญรวมเอ๋ยเจ้าได้ตายไปเป็นจางหากินยาอยู่รอผู้ทั้งใดหนอ เจ้าได้ตายไปเป็นหนูหากินอยู่รอห่วยตายเป็นควายบักตูชนคันแท้อยู่กุนกุนทั้งใดหนู ตายเป็นเจียแขนหอยง่อยเฟื่อยเอาหัวโยนอยู่ใจหนอ ตายไปเป็นนกเข้าห้องกูเอาขวัญตายไปเป็นนกเข้าหน่วยงาไผ่ล้มตีตายไปเป็นสนีโอดโอยนกข้างห้องวิญญาณเอ้ยแม่นเจ้าไปลงมองทางใดไก่เต่ามา ให้เจ้ามากินข้าวลูกเลยแต่งใส่ผ้าเด้อพอบุญรวม ให้เจ้ามากินปลาลูกเลยแต่งใส่ถ้วยมีทั้งกล้วยและอ้อยทุกสิ่งของท่านมีทั้งวันทั้งข้าวส่วนหมูเจียงมีทั้งเสือและสูงเครื่องนุ่งอาภรณ์ของงามง้อเรื่องหยุดมันผู้ตายนกไปแล้วมืออื่นเจ้าที่ท่านให้แก่สงสงที่ทรงให้เจ้าผ่านต่อธรณีผู้เปิดเป็นสักขีได้รักษาวิญญาณไป พอบุญรวมเอ๋ย เจ้าจะบัวละลื่นเลื่อนล้มจะลงมวนขั้นได้ยินลูกเต่าเอินตนเจ้าให้ด่วนมา เฮ้ยพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย พ่อบุญรวมบัวแก้วเอ๋ยหรือเขามัดศอกไว้แขนเจ้าจังบ่ว่าบ่พอเอ๋ย หรือเขามัดตาไว้บ่เห็นหงทางสิเดินขั้นได้ยินเสียงเอินไว้ไว้เฝ้าฟังให้มากินข้าวน้ำตาเร็วจังค่อยไปกุศลส่วนเจ้าที่ได้นั้นมีมากอักโข ลูกเลยลงทุนจับเดือดแตงทานวันนี้บารมีนำคำให้นำช่วยมมฟังให้คุณพ่อนั้นได้นั่งวิมานทองสันป่าผุนเด้อเจ้าจังคอยสมขั้นเป็นมุมชาตินี้ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกสิ่งใดอย่ามาตองเราบ่กองบุญแล้วให้เจ้าหนีขึ้นเมื่อฟ้าสวรรค์ทองขันยอง ยองขันยองยอง เห็นแต่ควันนอกห้องน้องไปคล้อง ทา อยู่สวรรค์ไปคล้องทาอยู่สวรรค์เด้อพอบุญรวมบัวแก้วเอ้ย เอ้ย โน โอ้ วิญญาณพ่อบุญรวมบัวแก้วเอ้ยจงไปดีเถิดสิ่งใดดีใดเด้อ เคยใฝ่หา บัดนี้น้อวิญญาณเจ้าได้เวลา ขึ้นไปหาสู่สวรรค์สันวิมาน อย่าได้มีสิ่งใดเอ่ยมาผ่านพา ทิพยาอาจวิมานแดนแดนสุขี บนสวรรค์มีหกชั้นล้วนแต่ดีไปวันนี้อย่าอยู่นานวิมานบุญ ลูกทุกคนหลานทุกคนทั้งปวงญาติส่งพ่อถึงคฤหาสน์บนตะวันแล้วหนอ โอ้วิญญาณพ่อบุญรวมบัวแก้วเอ๋ยจงไปดีเถิดเกิดวิมาน วิญญาณไปเสด็จท่านเมืองสวรรค์คอยเจ้าอยู่เทวดามูเจ้า เทวบุตรมูเจ้า คอยท่า แม่นรับเอาขันคอยท่า แม่นรับเอาอีพ่อเอ้ย เอ้ย เอ้ยโน ไปเสด็จพ่อเอ้ยทางไฟทางมันลูกเต่าลูกหลานทั้งพี่สิเบิ่งกันดอกมีเงินในธนาคารเป็นสิบล้านเศร้าล้านลูกหลานก็สิแบ่งสิปันกันมีให้มีหน้าพันไรลอยลักลูกหลานก็สิแบ่งสิปันกันลูกหลานบ่ผิดบ่เถียงกันดอกพอบุญรวมเอ้ยไปสา สาธุเอาให้ลูกสาวลองน้ำอีกเนี่ย
ลองอวยพรได้แม่เด้อผู้เอาเงินมาบังสกุลน้ำอีพอ อีพอเอ้ยขอให้อวยพรให้ภรรยาลูกเต้านะคะจงสุขีมันนะคะจงลำจงรวยสำหรับคุณพ่อบุญรวมบัวแก้วผู้ล่วงลับดับศูนย์ก็จงรับรู้รับทราบว่าภรรยาลูกหลานได้เฮ็ดได้ท่านนำลงแล้วเด้อพอเด้อลองอวยพรเจ้าภาพผู้เอาเงินเอาทองมาให้บังสกุลน้ำพอเฮาเมื่อนี้ให้ได้บุญได้กุศลให้ถือเลขท้ายสามตัวสุขุสุคนได้อแม่เด้อ โอ้ยละน้อ ละว่าบุญเอ๋ยบุญศรัทธากำลังสร้างขอ